รูปนึงนะฮะ
เอาไม่ต้องพอยมั้ง
หลบคน
ปอยน่าจะถ่ายแค่ครึ่งตัวถ้าจะเอาเจดีย์อ่ะ
หนึ่งสองสามไม่มีคน
ขอบคุณค่ะ พี่รัชนีถ่ายรูป
ถ่ายรูป
มา
ค่ะ
พี่มา เชิญเลยเชิญเลยพี่มา
ไหนเรา
เบี่ยงเบี่ยงเดียวตัวพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
ฮะ
ยืนครับอยู่ข้างหน้าครับครับ
อย่างนี้เหรอ
หลงไปกล้อง
แต่เร็วเขาลงกันแล้ว
อ่ะลงทางเก่าเหรอ
ทางนู้นก็ได้ไป
เห็นคุณกิตปะ ลงไปแล้ว
เราเกิดเดือนพฤศจิกาฤดูหนาวเราต้องมาไหว้ฤดูหนาว
พี่จีไปเวียนยังคะวนหรือยัง วนแล้วค่ะ ไม่ไม่เวียนเราเพราะเราช้าเขา น้ำอะไร เยอะขี้เกียจแบบน้ำ มีน้ำค่ะไปกันน้ำเราระวังนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องหรอก ย้อนไป
เดี๋ยว3 กิโล
อ่ะ จะลงล่างเลยไหมเอ้ยลงไปตรงนู้นเลยไหม
ไป เอา คงไปตรงมุมอ่ะแล้วก็ซูมเอาก่อนนะเนี่ย
อืมได้ได้
อ๋อเหรอ
ไหน
เขาจะหมดแล้ว
ทำไมมันไม่เห็นแวบมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่
อันนี้ไม่แวบบันทึก
มันกว่า ซูมเอาดีกว่าไปเดินไม่ทัน มันไกลไงไปเดินไม่ไกลไงโค้งอ่ะ โค้ง
สวยนะ จุดนี้ได้ หวานมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ โอเคนะ เอาไหนวางก็ได้แล้วแต่ชื่นชอบ จะท้องอายจะท้องแห้ง อ๋อสามฤดูนี่เนาะ ใช่ แบบต่างคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกอยู่หนู อยาก ยังไงบ้างคะ เออ เออ โบราณ
เอายายเข้ามายายยายไปไหน เข้าไปน้อง ทำไม่ดีละล่ามันถ่ายรูปออกไม่ดีมันไม่สวยมันก็เสียเวลาเดี๋ยวพูดอะไรฟังป๊าป๊าบอกแล้วไงทำดีๆ ทำให้ป๊าป๊าดุทำไมอะลูก มือไม้ก็ไปบังอ่ะเวียถ่ายอ่ะ ทำดีๆได้ไหมแล้วมันก็จะจบ ทำไมไม่ชอบอยากถ่ายรูปไม่เข้าใจไป ฮะ ไป ไม่ว่า
เอาที่เป็น11ก็ได้ สังฆทานหมดวัดเนี่ยจะอานิสงส์สูงมากเลย สังฆทานบางคนยุติ3 องค์4 องค์ 5 องค์ 7 องค์บางครั้งพระมี11 รูปถวายแค่9 พระที่2 องค์จะน้อยใจไม่ได้ถวายครบสังฆทานถ้าหมดวัดเนี่ยอานิสงส์จะสูงมากเลยอานิสงส์จะสูงมากเราเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวแต่เป็นพระประธานที่ถือว่าเป็น Unseen Thailand โยม ปางเดียวกัน3 องค์นี้หนึ่งอาตมาไม่เคยเห็นที่อื่นโยม หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่า เป็นพระปางเดียวกันนั่นแหละเจ้าภาพ3 คน เขาไม่ยอมกันก็เลยต้องสร้าง3 องค์เลย แม้กระทั่งตอนยกขึ้นก็ยังแย่งกันของฉันอยู่ข้างบนของฉันข้างบนหลวงพ่อเลยบอกว่าหลวงพ่อให้อุบายว่าโยมไปทานข้าวก่อนพอโยมไปทานข้าวหลวงพ่อจับยกขึ้นเลย โยมทานข้าวเสร็จกลับมาก็พระอยู่แล้ว นะเป็นพระที่เป็น Unseen Thailand คือปางเดียวกัน3 องค์ ครั้งแรกอาตมาเข้าใจว่าเป็นพระพุทธโคดมพระพุทธเป็นพระพุทธกัสสปะพระพุทธโกนาคม นะที่ไหนได้เป็นพระปางเดียวกันหนึ่งเดียวในประเทศไทยโยมปางเดียวกัน3 องค์ถือเป็น Unseen Thailand นะโยมนะแล้วก็กิจกรรมฝาผนังก็แบบเดียวกันหมดอยู่ที่เนี่ยอยู่ภายใต้ วงเล็บของพระเจ้าพระชินบัญชรโยมหรือพระเจ้าเนี่ยใครที่โดนของโดนอะไรมาที่นี่หายหมดเลยที่เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์เทวดาเยอะมากแล้วปู่พวกเรามา เพราะพวกเราส่วนใหญ่ผู้มีบุญเทวดานำพามาให้เจอกันมาที่นี่จนได้นะวันหลังค่อยมาใหม่ นะวันนี้ที่วัดนี้มีกิจกรรมมีงานบุญเยอะจะบวชนาคถึง4 นาคแต่เราคงไม่ได้อยู่ร่วมแต่เราจะอนุโมทนาบุญกับเขา แล้วก็ด้านหลังทางขึ้นเมื่อกี้หลวงพ่อปรารภว่าก่อนหลวงพ่อสิ้นเนี่ย หลวงพ่อปรารภว่าจะสร้างพระพุทธ ปางปฐมเทศนา เนี่ยปางแสดงธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมแบบนี้ ให้ธรรมะพระพุทธเจ้าจะมีลีลาอย่างฮิตเลอร์เขาจะมีท่าเขา ท่าฮิตเลอร์ของเขาเนี่ย คนชั้นสูงคนที่รับการฝึกจะมีมากลีลาของเขาแต่ละคน อย่างพระมหากษัตริย์ก็จะมีลีลา นะแต่คนชั้นต่ำจะไม่มีลีลาพระพุทธเจ้าจะมีลีลาของพระพุทธเจ้าเป็นปางนี้ ขออภัยปางนี้ คนไม่รู้นึกว่าเป็นปางบีบน้ำมนต์ มั่วที่สุดเลย ปางแสดงธรรมเรียกว่าปางวิตกะมุทรา บางครั้งจะเป็นอย่างนี้หมายถึงแสดงธรรมแก่สาวกโดยไม่ปิด โดยไม่กักความรู้ครูบางคนสอนหนังสือสอนแต่กักความรู้ไว้ กักความรู้สอนไม่หมดแต่พระเจ้าแสดงอย่างนี้ แสดงถึงไม่ปิดบังความรู้ในอกแต่บางครั้งก็จะเป็นปางนี้เวลาปราบทิฏฐิเจอคนนอกศาสนาเข้ามาจะทำปางนี้ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีลีลาภาษาพระพุทธลีลา ยืนเดินนั่งนอนพระเจ้าจะมีลีลามีเครื่องมีมาตร เครื่องมีมาตร มาตรของพระเจ้ายิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ถ้าโยมดูข่าวพระราชสำนักดูข่าวราชพิธีราชพิธีผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดนายกรัฐมนตรีเขาจะมีมาตรของเขาอีกนะถ้าคนเวลานอกเรื่องก็เป็นแบบหนึ่งแต่พออยู่ในช่วงนั้นก็มีมาตรต้องนั่งนิ่งโดยตรงท่านคนชั้นสูงแต่พระพุทธเจ้านั้นเป็นคนชั้นสูงสุดต้องมีมาตรทุกมาตร เพราะเป็นพระศาสดาที่ไหว้กราบหลวงพ่อปรารภเรื่องจะสร้างพระพุทธเจ้าปางปฐมเทศนาตรงนี้ หน้าตัก16 วา ตัวอย่างนะ หลวงพ่อไม่ได้ขอเงินพวกเราแต่จะให้ขอร้องให้พวกเรา ช่วยอธิษฐานจิต เป็นคณะแรกเพราะว่าอธิษฐานจิตความปรารถนาของผู้มีศีลย่อมสำเร็จสำเร็จด้วยจิตที่บริสุทธิ์จิตพวกเราในบริสุทธิ์สูงมากก็จะนำพาคนอีก หลายๆคนมา16 วานะโยม16 ล้านไม่ต้องการเงินเศรษฐี16 คนแต่ต้องการเงินจากพวกเรา คนละ10 20 30 40ร่วมบุญกัน เทศที่นี่ประสงค์อย่างนี้ไม่ต้องการเงินเศรษฐีคนละล้านคนละล้านก็แต่ต้องการคนละเล็กคนละน้อยร่วมกันสร้างแล้วก็สร้างหลายปีจะไม่สร้างเสร็จเร็วเกินไป นะถ้าสร้างเสร็จเร็วเกินไปเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปสวรรค์เร็วเกินไป ก็จะเดี๋ยวหน้าก็ต้องบวชแต่พวกเราก็ช่วยอธิษฐานจิตขอให้สร้างสำเร็จและเงินของพวกเราที่ร่วมบริจาคแต่ละบาทเนี่ยในวันนี้ ก็จะเป็น ต้นเหตุเป็นปฐมเงินปฐมที่มีส่วนสำคัญในการเริ่มสร้างวันหลังเรามาเห็นงานรุดหน้าเราก็ดีใจว่าฉันได้มาแล้วเมื่อกี้พระอาจารย์ขึ้นไปบนนู้นพระอาจารย์ถามว่าใครเคยมาบ้าง ไม่เคยมีใครไม่มีใครยกมือเลยแสดงว่าเพิ่งจะมาครั้งแรกกันทั้งนั้นใช่ไหม มีใครเคยมาบ้างไหม ไม่มีเลยใช่ไหมยกเว้นช่างไม่นับช่างนะนับพวกเรา บุญนำพาแท้จริงเลยโยม วัดนี้งดงามมากอยู่ในเส้นทางสายไหมขึ้นเหนือเนี่ยเส้นทางสายนี้ วัดถ้ำเขา วัดถ้ำธรรมรัตน์ที่เราจะไปก็เช่นกันอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณนี้แหละเส้นทางสายไหมเลยเนี่ยเส้นทางสายนี้เส้นทางแต่โบราณ เพราะฉะนั้นแล้ววัดนี้โยมสังเกตอย่างหนึ่งสิ่งก่อสร้างทั้งหลายที่ก่อสร้างนั้นเทวดาให้นิมิตสร้างทั้งนั้นเลย แล้วตอนที่เรา แห่ผ้าพระบทขึ้นไปเหมือนลอยได้ไหมโยมเหมือนฝันคิดเห็นไหมตอนนี้จบไปแล้วจะคิดถึงย้อนหลังเหมือนฝันไป มันลอยได้ ให้เราอยู่ในอารมณ์นี้นะโยมอย่าไปคิดเรื่องทางโลกเรื่องธรรมะ วันนี้ขอต้องมาถวายที่นี่เพราะพระประธานที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเนี่ยเราขอถวายตรงนี้เป็นบุญของเรา เป็นบุญของเรา แล้วก็เราก็จะสวดมนต์แล้วก็กลับเพราะว่าต้องให้พื้นที่แก่นาคเขาจะบวชต่อไปเรามีภารกิจต้องไปอีกโยมฤาษีอยู่ไหนพร้อมยัง อาราธนาศีลแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์อาราธนาศีล
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ รัตนาศีลห้าพร้อมกันเลยนะคะ มายัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิสุทธะเย
ต่อไป สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา